หลังสงกรานต์แล้ว
เออ
เหลือแค่ 1,140 บาทเฮ็ดจั่งได๋ให้ฮอดสิ้นเดือน
เหลือ1,140
อืม
โอ้บ่ยาก
บ่ยาก
เออ อีหยังเบิดได้หึเครื่องใส่เฮา
ตอนนี้มีสบู่กับยาสีฟันเบิด
สบู่ยาสีฟันเบิด
แม่น
100พอ
100ซะมันสิพอ
เป็นหยังสิบ่พอ ไปบูชาวัด
โอ้ บูชาเอาในวัด
เออ
วัดดูสิสิมามีของให้บูชา
บ่มีจังไดเขาเฮ็ดผ้าป่าต้นกันวันสงกรานต์เนี่ย
ตี้
เออ
แสดงว่าวัดมีของ
มี
บ่ธรรมดาเนี่ย
บ่ธรรมดา
อืม
เอ๊ะ สบู่ที่เราใส่ก่อนเจ้าบ้าน
20 ถึง 50 บาทต่อก้อน
20 50
อืม
เฮ้ยนี่50ได้เป็นแพ็ค
นั่นจ้ะ50ได้แพ็คหนึ่งเลยเหรอ
เออ
ยาสีฟันน่ะ
ยาสีฟันก็50
ได้แพ็คหนึ่ง
ได้เป็นแพ็ค
สรุปแล้วยาสีฟันกับสบู่เบิด 100 แล้วกับข้าวเขาเด้อาหารสด
100 กับข้าวอาหารสด
เออ
บ่ยาก
อ่ะ
ค่อยมีเครดิตรถกับเขา
เอ้ยนี่เครดิตเท่าไหร่อ่ะ
มีเครดิต1,000
1,000
ฮันเนียว
กับลูกกับข้าวอ่ะ
รถกับเขา
มีเครดิตจะขั้น
3 คัน
3 คัน
พุ่นแนว
ก็สรุปแล้วได้เครดิตกับข้าว 3,000
พุ่นแนว
โอ้เหลือหัวกับแก้มว่ะโอ้ดู
เรือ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 บ่ยาก
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เรือเรือ
เออแล้วแนวแก่ไปดิ
แนวแก่เจ้า
เอ้ยแนวแก่ค่อยฮอดสิ้นเดือน
ค่อยให้เจ้าล้านหนึ่ง
โอ้ ล้านหนึ่งค่อยสิกินเมิดเหรอ
ค่อยว่าร้านค้าบ่เป็นร้านเงิน
ตี้
เออ
นึกว่าล้านเงิน
แต่ว่าค่อยให้เครดิตเจ้า500เด้
ให้500
เออ500
อืม
เซ็น500
อย่าเกิน500
เอออย่าเกิน500
มันมี4 ล้าน
เออมี4 ล้านแต่ให้เจ้าล้านหนึ่งเลือกเอาเอาล้านไหน
เอาบ่ให้เบิดบ่
บ่แล้ว
ว่า
เลือกเอาล้านหนึ่งเอาล้านไหน
ล้านเจสี
ล้านไหนสิเออตกลงห้ามไปสินร้านอื่นนะ
แมน โอเค
500เครดิตเจ้า
ฮอดสิ้นเดือน
โอเค
ลงโต
ลงตัว
เป๊ะ
ไปเลย
เอ๊ะ เฮ้ย
ฮะ
สุดท้ายอะ
อีหยัง
ข้าวสารเนาะเด้
ข้าวสาร
เออข้าวสารน่ะ
เหลือเฟือ
เหลือเฟือเอามาได้ใส่
ค่อยไปขอลุงกับปลาไว้แล้ว
เฮ้ย
เออ
ขอลุงกับป้า
เออขอลุงกับปลาไว้แล้ว
ได้เอายังมาให้เพิ่นบ่ล่ะ
บ่แล้ว
ขอซื่อๆอะ
ขอซื่อๆนี่เนาะ
โอ้ยอีขี้ถี่เอ้ย
ได้เป็นซอฟพุ่นน่ะ
โอ้กายสิ้นเดือนเลยเนาะเขา
ไก่สิ้นเดือนเลย
อืมรอด
สบา ย
มีกับข้าวกับแกล้ม
เออ เออ
มีแนวแก้
เออ
มีข้าวกิน
พุ่นแล้ว
มีฮอดสบู่ยาสีฟันใช้
หันแล้ว
เหลือเท่าไหร่
เรียว1,100 1,140
1,140
<laughs> บอก1,040
อ๋อ1,040
เออ
สรุปแล้วใส่งบ 100สิ้นเดือนค่อยเคลียร์
เออใส่งบ 100 สิ้นเดือนก็เขีย
จักร้อยเลยนะ มันเหลืออะไร
เอา40พออีเอายังไรแท้มาขายเล็กดัก
เนี่ย เหลือเงินวัดตัวนี้กู ใครแน่อยู่เนาะเงินวัดไว้ให้ 140 ลงโต